ที่มีความวกวนในโลกที่ทุกคนต้องเดินรนที่ซับซ้อนรองลมจนใจนั้นแสนเหนื่อยในโลกที่ความทุกข์ท้อใจได้เดินผ่านเข้ามาเรื่อยๆจนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไรแต่งชีวิตยิงผ่านยิ่งได้พบ เองจอกลับทำให้ฉันคนิดในใจเอ่อเอ่ออะไรนะฮะเอ่อขอโทษน,นะครับคือเอ่อ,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 อตอนนี้เรากำลังดำเนินละครอย,อยู่คือเราไม่ได้โฆษณานิดหนึง่งนิดหนึง่งนิดหนึง่งโบสถ์นี้มีพาสเตอร์สวยๆด้วยนะ <c oughs> พาสเตอร์ที่สวยและต้องเตรียมพร้อมากอันนี้เราบอกขออภัยด้วยอ๋อออ๋อ,เ,อ,อ,เ,อ,อเป็นเป็นจุดขายครับเข้าใจครับเป็นจุดขายผิดนิดนึงโอเคครับเนินเข้าเข้าเรื่อง ฉันดีใจที่มีเธอฉันดีใจที่เจอเธอจะคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหนฉันดีใจที่มีเธอแม้จะไม่เลือใครๆฉันก็รู้และฉันอุ่นใจว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ ฉันอุ่นใจหัวฉันนั้นจะมีใจอยู่กับฉันนี่ๆๆจ่านมัครับครับนี่นี่คือบทเลยนะครับไอ้ฮรัทาแลนด์ครับผมคุณคุณคุณเป็นใครครับเดวิดครับชื่อเดวิดครับเอ่อเราเราทํามั้ย นักแท้ครับนักแท้เลยครับเป็นพาสเตอร์ใช่ครับเดี๋ยวกันนะครับผมจำได้ว่าคนที่เป็นพลาสเตอร์ในไออาร์ทเทนด์คือพี่คิสตี้อ๋อใช่ครับคือไม่ไม่ทราบไปไหนอ่ะอืมอืมคลินีกครัคือคือพลาสเตอร์เนี่ยมีสองแบบนะครับคือมีนพาสเตอร์ที่จะเป็นพาสเตอร์ประจำพลาสเตอร์ที่เป็นพาสเตอร์ชั่วคราวที่ที่ที่จะมาแบบเข้ามาชนนั้นแปลว่าคุณเป็นพาสเตอร์ชั่วคราวใช่ครับแล้วก็คือเพราะวันเนี้ยพี่คริสตี้เนี่ยเขาก็ไปรับรางวัลที่ฮอลลีวูดเขาก็ได้ถูกคัดเลือกเป็นเป็น เขาก็ได้ว่าเขาเป็นนักร้องลูกทุ่งดีเด่นของปี2013นั่นเองนะครับย่อได้ผมขอเรียมคิ่ใก่อนนะครับไปฮอลลีวูดรับรางวัลออสการ์สขานักร้องลูกทุ่งดีเด่นมันไม่ใทันทีทันทีทันทีันทีใช่ครับออสการ์แสดงไม่ใช่เหรอครับอันสงาราใหม่ฮะอย่าสงสัยอีกใช่ โอเคผมต้องไปจูนใหม่โอเคอเค <c oughs> ชิญครับเชิญครับเชิญครับครับ